คุณมีภาวะสุ่มเสี่ยงเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนหรือไม่ คลิปนี้หมอมีคำตอบให้ครับ หากพบก้อนตามแขนขาหรือลำตัวที่มีขนาดเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ คุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนได้ เนื่องจากว่าก้อนเหล่านั้นถ้ามีขนาดโตมากกว่า ห้า เซนติเมตร หรืออยู่ลึก และปล่อยไว้เวลานาน จากเนื้องอกอาจจะเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนได้ครับ สาเหตุยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นเราจะต้องเฝ้าระวังตัวเองให้ดีครับ ว่าก้อนตามแขนขาของคุณนั้น เป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนหรือไม่ วิธีการเช็คก็ไม่ยากครับ ถ้าเกิดอาบน้ำแล้วคลำเจอก้อนตามแขนขาหรือลำตัว หรือมีเพื่อนบอกหรือคนใกล้ชิดบอกว่ามีก้อนตรงไหน รีบมาปรึกษาแพทย์ทันที อย่าปล่อยให้ใหญ่จนเกินเยียวยาครับ เพราะนั่นอาจหมายถึงว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นมะเร็งไปแล้วก็ได้ อาจจะต้องทำการผ่าตัด ถ้าเกิดคุณมาหาเร็ว เราจะทำการเจาะชิ้นเนื้อให้ และส่งตรวจและ confirm ให้ว่าก้อนชิ้นนั้นตามแขนขานั้น เป็นเนื้องอกหรือมะเร็งเนื้ออ่อนหรือไม่ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีก้อนตามแขนขา อย่าลืมรีบมาหาหมอครับ ก่อนที่มันจะกลายเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนครับผม มะเร็งเนื้อเยื่ออ่อน รู้ก่อนป้องกันได้ครับ